สวัสดีค่ะ Health Connect ค่ะ วันนี้นะคะพาทุกท่านไปเที่ยวงานนี้นะคะ มหกรรมสุขภาวะปัญญาดี พูดชื่อนี้อาจจะยังไม่ค่อยรู้จักนะคะ แต่ถ้าพูด Soul Connect Fest เนี่ยหลายคนต้องร้องอ๋อนะคะ งานนี้จัดขึ้นอีกแล้วนะคะ ประจำปีนี้ค่ะ ครั้งนี้นะคะพาทุกคนไปอยู่ในพื้นที่ Humanize พบเพื่อนที่ดีต่อใจค่ะ
สุดยิ่งใหญ่แห่งปีกับงานมหกรรมสุขภาวะทางปัญญา Soul Connect Fest 2025 ครั้งที่ 2 ภายในงานมีกิจกรรมมากกว่า 200 กิจกรรม นำเสนอผ่านโซนไฮไลท์ทั้งหมด 5 โซน งานนี้จัดขึ้นตั้งแต่ 27 กุมภาพันธ์ ถึง 2 มีนาคม ที่สามย่านมิตรทาวน์ ชั้น 5 และชั้น G สสส.สานพลังภาคี 100 องค์กร เปิดพื้นที่ Human Night ชวนทุกคนมาพบเพื่อนที่ดีต่อใจ ดันนโยบายสร้างสังคมสุขภาวะทางปัญญา
งานประชุมวิชาการสุขภาวะทางปัญญานะครับ จะเป็นการที่จะมีหลายๆคนนะครับ จะได้มาพบปะพูดคุยกัน โดยเฉพาะเราอยากเห็นคนรุ่นใหม่นะครับ และก็คนทุกรุ่นนะครับ ในการที่ได้มาค้นพบตัวเองครับ ว่าตัวเรานะมีความทุกข์อย่างไร มีความสุขอย่างไร แล้วเราได้ค้นพบความหมายของการมีชีวิตของเราหรือยังนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือเมื่อเราค้นพบตัวเองแล้ว เราจะค้นพบผู้อื่นครับ อยากให้มาเจอเพื่อนที่ดีต่อใจ คนที่รู้จักนะครับ และได้ค้นพบว่าความสัมพันธ์นั้นมีความหมายอย่างไร ทุกวันนี้นะครับ ถึงแม้สังคมเราจะพัฒนาไปมากนะครับ แต่เราบางครั้งก็ยังรู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกโหยหาความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ การที่เราได้ค้นพบว่าตัวเรานั้นมีความรู้สึกอย่างไร โกรธง่ายหงุดหงิดง่าย เหงา หรือโดดเดี่ยวหรือเปล่านะครับ แล้วมาเจอเพื่อนที่ดีต่อใจนะครับ ก็ทำให้เราค้นพบความหมายของการที่เราจะใช้ชีวิตต่อไปนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าคำว่าสุขภาวะทางปัญญานะครับ คือการได้ค้นพบว่าเมื่อเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างแล้ว และเราจะทำอะไรให้มีความหมายต่อโลกใบนี้ของเราบ้างนะครับ เราจะแบ่งปัน เราจะดูแลคนรอบข้าง เราจะดูแลสังคมที่เราอยู่ โดยเฉพาะสังคมไทยที่บางครั้งจะมีความแตกแยก แข่งแย่ง แล้วก็หงุดหงิด เหงาว้าเหว่ปนกันไปนะครับ
งาน Soul Connect Fest 2025 วันนี้จัดขึ้นเป็นวันแรกนะคะ ทุกคนที่มางานในวันนี้จะได้พบกับเพื่อนใหม่ๆ กิจกรรมอีกเพียบ แล้วก็รวมถึงนิทรรศการอีกมากมาย ที่อยากให้ทุกคนมาเปิดประตูสู่หัวใจ และเรียนรู้หัวใจตัวเองไปด้วยกันค่ะ เป็นงานที่อยากให้ทุกคนมาลองเปิดใจ มาลองรู้จักโลกหลายใบที่นี่ จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่จะทำให้เรารู้จักหัวใจของตัวเอง เพราะการพูดคุยเป็นที่พักใจอีกสิ่งหนึ่งที่จะทำให้คนเรารู้สึกผ่อนคลายสบายใจ ที่จะได้พูดได้ระบายกับเพื่อนใหม่ๆ และภายในงานเรายังจะเจอกับศิลปินดารา อินฟลูเอนเซอร์ และประชาชน มาแลกเปลี่ยนนวัตกรรมเครื่องมือ และองค์ความรู้ด้านสุขภาวะทางปัญญา พร้อมขับเคลื่อนให้เกิดสังคมที่เกื้อกูลกัน
วันนี้เรามาเป็นอาสาสมัครค่ะในฮ.1วันนี้ก็คือเราอ่ะเจอเพื่อนหลายๆคนเยอะมากแต่ว่าวันนี้ก็คือทุกคนมาจากแบบแต่ละโรงเรียนกันหมดเลยแบบต่างโรงเรียนกันหมดเลยแต่ว่าพวกเราสนิทกันไวมากเพราะว่าเราอ่ะแบบ open มากในการที่แบบว่าจะพูดคุยกับใครอะค่ะแล้วก็เป็นคอนเซ็ปต์ของงานด้วยเนาะแบบว่าหาเพื่อนคุยใช่ไหมมหกรรมพบเพื่อนใจก็คือวันนี้เราก็มาได้พบเพื่อนใจอีกคนนึงค่ะที่เราแลกคะแนนกันเรียบร้อยแล้ว
มีแบบเหมือนเพื่อนคอยคุยด้วยอีกคนนึงค่ะแล้วเมื่อกี้ก็เพิ่งปรึกษากันเรื่องเรียนด้วยค่ะ
รุ่นของเราอ่ะการแบบว่าพักผ่อนของเราอาจจะเป็นแบบ ฟังเพลงดูหนังอ่ะดูหนังฟังเพลงอะไรประมาณนี้เนาะใช่ของแกคุณ
ก็บางทีก็ฟังเพลงด้วย
ดูหนังฟังเพลงคุยกับเพื่อนอะไรประมาณนี้แต่ว่าในรุ่นของพวกผู้ใหญ่ก็รู้สึกว่าการที่เขาแบบอาจจะได้อยู่กับครอบครัวอะไรประมาณนี้ค่ะ
ถ้าเกิดเราใช้ยาที่เรียกว่าสุขภาวะทางปัญญา การที่เรารู้เท่าทันแล้วเข้าใจจิตใจ ซึ่งบางครั้งจะเป็นจิตใต้สำนึก เราอาจจะไม่สามารถควบคุมมันได้นะครับ แต่เมื่อเรารู้เท่าทันมันมากขึ้น เราจะควบคุมมันได้มากขึ้นทำให้เราควบคุมพฤติกรรมของเราเองครับ ทั้งพฤติกรรมทางด้านร่างกายที่อาจจะกินจนเกินไป หรือพฤติกรรมทางด้านจิตใจหงุดหงิดโกรธง่ายนะครับ ตรงนี้ควบคุมได้หมดครับ และเมื่อเราค้นพบตรงนี้นะครับ จะพบว่าความสัมพันธ์ที่เรามีต่อคนรอบข้างจะดีขึ้นครับ แล้วชีวิตเราก็จะดีขึ้น ดังนั้นสุขภาวะทางปัญญาจะเป็นยาสำหรับการเยียวยาทุกสุขภาวะครับ คือสุขภาวะสี่มิตินะครับ ก็คือสุขภาวะทางกาย ใจ สังคม และสุขภาวะทางปัญญา ข้อสุดท้ายนะครับ จะเป็นตัวเยียวยาทั้ง3ข้อแรกได้เลย
ปัจจุบันคนส่วนใหญ่ใช้เวลากับสื่อออนไลน์มากขึ้น ทำให้คุยกับครอบครัวและคนรอบข้างน้อยลง พองาน Soul Connect Fest ครั้งที่ 2 กลับมาครั้งนี้ทำให้คนตื่นตาตื่นใจ อยากมาเข้าร่วมงาน โดยภายในงานเราจะได้เรียนรู้กิจกรรมอย่างเข้าใจ ไม่ว่าจะคนรุ่นใหม่หรือวัยทำงาน วัยผู้สูงอายุ แม้กระทั่งเด็กก็แห่มาร่วมงานอย่างคึกคัก อยากให้ทุกคนมาเชื่อมโยงหัวใจความเป็นมนุษย์ และคืนความหมายให้ชีวิต ได้เข้ามาสัมผัสประสบการณ์ตรงในการพัฒนาสุขภาวะทางปัญญา ซึ่งจะช่วยนำเอาแนวคิดองค์ความรู้ทั้งประเด็นด้านสังคมศึกษา สุขภาพ การเยียวยาจิตใจ ศาสนา และสิ่งแวดล้อม ที่ได้จากคนหลาย ๆ เจเนอเรชัน มายกระดับให้เป็นองค์ความรู้ที่นำไปใช้ต่อยอดในวงกว้างได้ต่อไป
สำหรับงานในปีนี้นะคะทำให้เราเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับคนอื่นได้ เกิดความเข้าใจทั้งตัวเอง คนอื่นแล้วก็สังคมสำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือการได้รู้คุณค่าของตัวเองเข้าใจในความต้องการของตัวเองค่ะ ก็จะทำให้เกิดพื้นที่ Humanize ที่ดีพอสำหรับเราค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้ากับ Health Connect ค่ะ